ขณะนั้น เทพดลใจ ให้พราหมณ์ พาเจ้าพระพี่น้องทั้งสอง ดำเนินเดินลัดผ่านมาตรงหน้าพระที่นั่ง กำบังหมู่องครักษ์ทั้งปวง มิได้ทักท้วงห้ามปรามเมื่อยามนั้น
ถึงไหนกันแล้ววะ เฮ้ย
เอ๊ะ ดูโน่นสิ เด็กสองคนที่พราหมณ์เฒ่าจูงมานะ หน้าตาคล้ายชาลีกัณหาหลานเราที่จากไป ออกไปพาเข้ามาหาเราสิ
พระพุทธเจ้าข้า
แม่ เฮ้ยเฮ้ยนี่ เฮ้ยท่านจะมาจับตัวข้าไปไหนล่ะ
ไปเฝ้าพระเจ้ากรุงสนชัย
โอ้ย พระเจ้ากรุงสนชัย เออ ข้าไม่ไปไม่ได้เหรอ
เป็นพระราชบัญชา หากขัดขืน อาจจะต้องพระราชอาญาทหาร
เออเออเดี๋ยว เฮ้ยไม่ต้อง ข้าเดินไปเอง เรื่องอะไรต้องมาจับ เร็ว โอ้ย เออมาแล้ว
ใช่แล้ว หลานข้าจริงๆด้วย
นั่งนั่งเร็ว ถวายบังคมเลยอย่าหนี
ชาลีกัณหา ไปยังไงมายังไงเนี่ยจึงปล่อยให้พราหมณ์เฒ่านี่มัดมือลากจูงมาอย่างนี้ล่ะ เขาไปลักพาตัวเจ้าทั้งสองมาหรือไร
เออ
บอกปู่สิ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมิได้รักมิได้ขโมย พระเวสสันดรพระราชทานให้แก่ข้าพระพุทธเจ้าด้วยความเต็มพระทัยพระพุทธเจ้าข้า
อย่าโกหกข้านะ แกไปหลอกลวงเอามาด้วยเล่ห์ใช่ไหม
มิใช่พระพุทธเจ้าข้า ข้าพระพุทธเจ้าดันด้นไปขอพระราชทานสองกุมารมาช่วยงานช่วยทำกิน พระองค์ก็ทรงพระกรุณาแก่ข้าพระพุทธเจ้าผู้ยากไร้ อายุขัยก็มากแล้ว ด้วยความเต็มพระทัยพระพุทธเจ้าข้า
ขอเดชะพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม การที่พระเวสสันดร ทรงบริจาค พระราชทรัพย์อื่นนั้นก็ควรอยู่ แต่การที่พระองค์ ทรงบริจาคพระโอรส และพระธิดา ให้แก่พราหมณ์เฒ่าไปเป็นข้ารับใช้ เป็นการผิดขัตติยะ นิติจรรยา ราชประเพณีด้วยพระพุทธเจ้าข้า
ข้าแต่สมเด็จพระอัยกา ควรแล้วหรือ ที่จะมีผู้ใดมาบังอาจ ประมาทพระบิดาได้ดังนี้ เมื่อพระบิดาทรงทุกข์ลำบาก บำเพ็ญพรตอยู่ในป่า จะหาทรัพย์สมบัติที่ไหนมาบริจาคได้ นอกจากหม่อมฉันและน้องกัณหา จึงทรงเสียสละ ด้วยพระประสงค์แสวงพระสัมมาสัมโพธิญาณ เหตุไฉน พวกพาลมิจฉาชาติจึงสรรเสริญ แกล้งสบประมาทต่อหน้าพระที่นั่ง ขอพระอัยกา ทรงพระวินิจฉัยว่าควรแก่เหตุแล้วหรือพระพุทธเจ้าค่ะ
ชาลีหลานรัก อย่าน้อยใจไปเลย เขาก็ว่าไปตามหลักการตามความคิดเห็นของเขา อย่าไปถือสาเลย อภัยให้เขาเถอะ นึกว่าเห็นแก่ปู่ก็แล้วกัน เรื่องที่ร้ายๆก็ผ่านไปแล้วจะได้เริ่มต้นกันใหม่ เอ ว่าแต่ว่าเจ้าทั้งสองแต่ก่อนมา เวลาเข้าเฝ้าน่ะจะเข้ามาใกล้ชิดปู่ แต่คราวนี้ทำไมไปนั่งกันซะห่างไกล มาให้ปู่กอดให้ชื่นใจเถอะมาสิ
เป็นพระมหากรุณาธิคุณพระพุทธเจ้าค่ะ แต่เวลานี้ข้าพระพุทธเจ้าและน้องกัณหา มีฐานะเป็นทาสของพราหมณ์เฒ่า จะกระทำแบบแต่ก่อนไม่ได้ ข้าพระพุทธเจ้า ต้องเจียมตัว และขอเฝ้าพระอัยกาอยู่ณที่นี้
เจ้านี่ช่างคารมคมคายจริงๆ เจ้ารู้หรือเปล่า ปู่นี้แสนทุกข์ทรมานใจด้วยพ่อแม่ของเจ้าที่ต้องจากไปก็มากแล้ว ปู่จะไถ่ถอนเจ้าให้เป็นไทย เจ้าเท่าไหร่ละท่านพราหมณ์
เออเฮ้ย ขอเออขอขอเดเอชะเออ
พระบิดาทรงกำหนดสินไถ่ข้าพระพุทธเจ้าไว้
เออ
หนึ่งพันตำลึงทอง
เออ
สำหรับน้องกัณหา คาดข้าวไว้ ให้ไถ่ด้วยทาสทาสาทาสีโคช้างม้า รถ อย่างละร้อย และทองอีกหนึ่งพันตำลึงพระพุทธเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไร ปู่ยินดีจัดการไถ่เจ้าทั้งสองตามกำหนด ว่าไงท่านพราหมณ์ เอ่อชื่ออะไรนะ
เออเออเออชื่อชื่อชูชกพระพุทธเจ้าค่ะ
ยินดีให้ไถ่สองกุมารนี้ไหม ถ้ายินดี ก็ได้เป็นเศรษฐีร่ำรวยทันตาเห็นล่ะ
ยินดีและเป็นพระมหากรุณาธิคุณยิ่งแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
นักการ
พระพุทธเจ้าค่ะ
จัดการนำสินไถ่ตามกำหนด มอบให้กับชูชกโดยเร็ว พร้อมทั้งจัดการเลี้ยงดู บำรุงบำเรอให้เต็มที่ เป็นกรณีพิเศษอีกด้วย ในฐานะที่เป็นผู้นำหลานข้ากลับมาสู่พระนคร
พระพุทธเจ้าข้าขอรับ รับใส่เกล้าใส่กระหม่อม
เป็นเศรษฐีคราวนี้และเราโชคดีจริงๆอมิตดาจ๋าแม้ว่าพี่ไม่ได้สองกุมารกลับไปแต่ก็ได้ทรัพย์สมบัติมากมายสบายไปทั้งชาติเลย
โถ ดูสิเนี่ย เนื้อตัวเป็นริ้วรอยเป็นเพราะอะไรเหรอหลาน เท่าชูชกเคี่ยนตีพระเจ้าค่ะ ทำไมถึงได้ร้ายกาจอย่างนี้ ทำร้ายได้แม้กระทั่งเด็กที่ไม่มีทางต่อสู้ ย่าใส่ยาให้แล้ว ไม่ช้าก็คงจะหาย กัณหา มาหาย่าสิ สวยจริงหลานย่า ไม่ได้เห็นหน้ากันนาน ย่าคิดถึงเหลือเกิน
หม่อมฉันก็คิดถึงเสด็จย่าเพคะ
อืม ดวงใจของย่า พระอัยกาเสด็จมาแล้ว
อืม อืม <laughs> เออเนี่ย แต่งเนื้อแต่งตัวแล้วสดใสขึ้นมาก อืม มา มานั่งกับปู่ อืม เออ เออนี่แน่ ปู่อยากจะรู้ว่าพ่อแม่ของหลานทั้งสอง อยู่ในป่านั้นทุกสุขประการใด
พระพุทธเจ้าค่ะ พระบิดาเสด็จไปถึงเขาวงกต แล้วทรงบรรพชาเป็นดาบส รักษาศีลเจริญภาวนา เสด็จแม่เป็นผู้ถวายปรนนิบัติ
อืม
ออกหาผลไม้ในป่า ตั้งแต่เช้าจนกระทั่งเย็นทุกวัน
อืม
อยู่มาวันหนึ่ง
อืม
เสด็จแม่รับสั่งว่า ทรงสุเป็นนิมิตประหลาด หม่อมฉันขอร้องว่า ขอให้งด งดเสด็จป่าหาผลไม้สักวัน แต่พระมารดาทรงเห็นว่า ผลไม้จะไม่มีถวายพระบิดา เลยต้องเสด็จเข้าป่าหาผลไม้ วันนั้น เป็นวันสุดท้าย ที่หม่อมฉัน ได้เห็นพระพักตร์พระมารดา
เท่าชูชก ก็ทูลขอหม่อมฉันและน้องกัณหาไปเป็นข้าช่วงใช้พระบิดา จึงพระราชทานหม่อมฉันและกัณหาให้เป็นทาน
ระหว่างทาง ชูชก เคียนเตเจ้าพี่ชาลี และหม่อมฉันมาตลอด
เท่าชูชก ทำกับหลานถึงเพียงนี้เชียวเหรอ ปู่จะจัดการลงโทษให้สาสมทีเดียว
พระองค์เพคะ ขออย่าจองเวรซึ่งกันและกันเลย เวร ย่อมระงับได้ด้วยการไม่จองเวร พระเจ้าหลานเธอทั้งสองพระองค์ ก็ได้กลับคืนสู่เวียงวังแล้ว ก็ยังเหลือแต่ พระเวสสันดร และมัทรีศรีสะใภ้
ชาลี กัณหา อย่าโกรธปู่ที่ต้องลงโทษพ่อเจ้าเลยนะ ปู่จะหาทางนำพ่อแม่เจ้ากลับคืนสู่พระนครในไม่ช้านี้ ตอนนี้ ปู่ได้เตรียมงานสมโภชรับขวัญหลานทั้งสองไว้แล้ว
<laughs>
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข เป็นหลานรักของปู่ย่าตลอดไปนะ
อืม ขอขวัญมาอยู่กับเนื้อกับตัว ความเจ็บอย่ามาใกล้ ความไข้อย่าได้มี ขอจงหายทุกข์หายโศกนะหลานนะ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาส กราบบังคมทูลพระกรุณา ทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท จากการประชุมของคณะเสนาบดี แห่งนครศรีพี มีมติโดยเอกฉันท์ ให้กราบบังคมทูลพระกรุณา ขอพระราชทานอภัยโทษ ให้แก่พระเวสสันดร กลับคืนพระนคร พร้อมด้วยพระนางมัทสี เพื่อเป็นมิ่งขวัญของปวงอาณาประชาราษฎร์สืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ขอขอบใจในเจตนาดี เรายินดีกระทำตามคำขอ เมื่อเมฆหมอกผ่านพ้นไป ท้องฟ้าย่อมผ่องใส ถ้าอุปสรรคไม่มี บารมีย่อมไม่เกิด สำหรับการเชิญพระเวสสันดร และพระมัทสี กลับคืนสู่พระนครนั้น เราจะให้ชาลี เป็นผู้นำสารไปเชิญ
พระเจ้าค่ะ
เหตุการณ์ที่ผ่านมา ขอให้นึกเสียว่าเป็นอกุศลกรรมแต่ครั้งปางก่อน ซึ่งทำให้พ่อแม่ ลูกหลาน ต้องพลัดพรากจากกัน ต่อไปนี้ คงจะได้กลับมาอยู่ร่วมกันอีก ปู่จะให้เจ้าไปเชิญพระเวสสันดรและพระมัทรี กลับคืนสู่พระนคร เพื่อประกอบพระราชพิธีราชาภิเษก ให้ครองราชสมบัติสืบสุริยะวงศา บำรุงราษฎรนิกรประชาชาวพิชัยเชตุดร นครศรีพีสืบไป
การที่พระอัยกาจะให้ไปทูลเชิญเสด็จพ่อกลับคืนสู่พระนครนั้น เกรงว่า จะไม่สำเร็จพระเจ้าค่ะ เพราะเสด็จพ่ออาจไม่ทรงเชื่อ เนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ พระอัยกาควรเสด็จไปเองพระเจ้าค่ะ
อืม เอาละ เป็นอันตกลงว่าปู่จะไปรับเอง ขอให้เจ้านะเป็นผู้นำทาง
ขอให้สมเด็จย่าโดยเสด็จด้วยนะเพคะ
อืม <laughs> ไปกันทั้งหมดนี่แหละ
อ่า
ท่านปุโรหิต ท่านมหาเสนาบดี ขอให้ทุกฝ่าย จัดเตรียมขบวนพยุหยาตราให้พร้อมสรรพ เพื่อไปรับพระเวสสันดรและพระมัทรี
พระพุทธเจ้าข้าขอรับรับใส่เกล้าใส่กระหม่อม
เออ เกือบลืมไป มัวแต่ดีใจกัน เวลานี้ เฒ่าชูชก ที่นำสองกุมารหลานข้ามาสู่ เป็นอยู่ดีประการใด
ขอเดชะ ชูชกได้รับการปรนนิบัติเป็นอย่างดีพระเจ้าค่ะ